แต่เออยัง
แต่ติ๊บ ติ๊บติ๊บที่ที่จะปลูกเขาปลูกตัวแซมตัวอะไรถ้าอันนี้
ยัง
เขาปลูกพืชระยะสั้นก่อนอย่างผักกาดจ้อนนี่เนาะแล้วผมจะเอาแปลงตัวนี้ไปที่ใช้ผักกาดจ้อนผักกาดจ้อนออกแล้ว เราก็เอาผักกาดจ้อนหว่านตัวแล้วก็บะเขือใส่ตัว
อ๋อก็คือภายในเราจะต้องรู้ว่าพืชชนิดอันไหนมันจะหมดก่อน
ครับ
แล้วก็หมายความว่าถ้าผักกาดหมดมะเขือก็จะออกต่อ
ครับอันนั้นอันนั้นจะได้หำรอบหนึ่ง
ครับ
อันนั้นอันเดียวนี้ที่ที่หันนั่นนะ
ครับ
อันนั้นประมาณเดือนเมษาออกแล้ว
ครับ
อันนี้ผมก็จะปลูกเดือนเมษา คือ หลังจากนั้นจะได้ควบคู่กัน
ครับ
เพราะตัวนี้ช่วงเดียวตัวนี้มันถูกคือบะเขือมันถูก
ครับ
ผมยังมาลงเด้อ มันจะไปลงหน้านี่บะเขือนี่ออกหน้าลำไยพอดี
อ๋อ
ต้องกำหนดของเพื่อนออกเมื่อใด
ครับอย่างนี้คือมะเขือ
บะเขือนี่บะเขือเจ้าพระยานี่บะเขือยาว
อ๋อ
เพราะอาจจะกำหนดให้ออกออกเดินได้ กำหนดได้
อ๋อครับ
กำหนดราคาได้ต่างหาก
ครับหมายถึงเวลาย้ายไปปลูกนี่อย่างมะเขือนี่พ่อจะปลูกปลูกมีระยะห่างระยะชิดหรือว่าปลูกอย่างไรครับ
เม็ด กว้างเม็ดยาวเม็ด
กว้างเมตรยาวเมตรต่อต้นหนึ่ง
ครับห่างกันประมาณเม็ดหนึ่ง
ครับ ถ้าเป็นพริกอะครับผม
พริกมันถ้า มันมีมันมีหลายสูตรเนาะ ถ้าทีละไปต้นมันจะสูง
ครับ
ถ้าเราต้องการคุ้มเราก็ตั้งห่างหน่อยเม็ดคูณเม็ดในมาตรฐานของเพิ่น
เมตรคูณเมตรคือมาตรฐาน
ครับ คือร้อยคูณร้อยนะ
ครับ
มาตรฐานของเพิ่น ร้อยเซนคูณร้อยเซนมาตรฐานเพิ่นถ้าจะถี่กว่านั้นก็ได้มันงามเมื่อใหม่
ครับ ครับ
แต่มันจะมันมีผลเมื่อใหญ่เมื่อใหญ่มันจะเป็นซองใบหน่วยจะมานัก
ครับ
ก็คือเหมือนกัน ถ้ามันห่างเมื่อใหม่นะ มันจะมันจะหน่วยตลอด
ครับ
แต่การดูแลถ้าต้นห่างนี่จะดูแลง่ายกว่า เพราะโรคแมลงไม่ใกล้
อ๋อ
แต่ทีทีมันอัดอัดนี่มันก็ต้อง
เสี่ยงต่อโรคแมลง
ใช่
ครับ
เสี่ยงหน่อย
แล้วอย่างอย่างเวลาเราย้ายกล้าไปปลูกอ่ะเราต้องขุดหลุมหรือว่าเตรียมอย่างใดเป็นพิเศษป่ะครับอ่า
บะบะได้คูดครับคือเอาแม่ไปตามตามตาม
ก็เอาโปะโปะวางวางก็ไม่ได้มีขั้นตอนอย่าง
วางวางไว้ มามีแล้วครับ
เอ่อก็คือทำตามปลูกตามง่ายๆปกตินะครับ
ครับปลูกง่ายๆครับ